นาบิลเปิดใจเป้าหมายหลักอยากแก้มือซุปเปอร์เล็กคู่ปรับเก่าที่ครองบัลลังก์ราชันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทลั่นผมอยากชนะ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจสำหรับนาบิลอานานเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทพิกัด 135-145 ปอนด์เฉพาะกาล ดาวรุ่งเชื้อสายแอลจีเรียไทย ซึ่งจะเปิดศึกรีแมตช์สายเลือดไทยกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทพิกัด 125-135 ปอนด์และมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทในศึก ONE 172 ทาเครุปะทะรถถังบนสังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น วันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 พอล่าสุดเพจ ONE Championship Thailand ได้เผยคลิปการให้สัมภาษณ์ของนาบิลอานานถึงเป้าหมายหลักในการชกครั้งนี้ นั่นคืออยากแก้มือกับซุปเปอร์เล็กคู่ปรับเก่าที่เคยแพ้มาในศึก ONE ลุมพินี 22 เมื่อ 23 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา โดยนาบิลกล่าวตอนหนึ่งว่าไฟต์แรกที่เจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กวางแผนเตรียมตัวมาดี แต่ว่าพลาดมีจังหวะที่เรามองไม่ทัน พี่เขาประสบการณ์เยอะ พี่เขาหลอกใช้ความเก่งของพี่เขานั่นแหละต้นยกเขาพยายามเตะขาผม แต่ว่าผมแก้ลูกเตะ พี่เขาเตะไม่โดน แต่ว่าเขาเปลี่ยนเกม เขาต่อย เปลี่ยนเป็นต่อยท้อง แล้วก็สลับขึ้นบน ผมมองไม่ทัน ผมก็โดนไปเรียบร้อย นอนครับ นาบิลกล่าวอีกว่ามองย้อนกลับไปในไฟต์แรก ตอนนั้นข้อผิดพลาดผมมีค่อนข้างเยอะ เราระมัดระวังแค่อย่างเดียว เราไม่ได้ระมัดระวังอย่างอื่นด้วย ตลอด1 ปีครึ่งที่ผ่านมาพัฒนาขึ้นเยอะครับ เท่าตัวหรือ 2 เท่าตัว เพราะว่าเรากลับไปดูไฟต์ที่เราล้ม ไฟต์ที่เราแพ้ คนค่อนข้างเห็นว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมาเยอะพอสมควร คิดว่าตัวเองน่าจะแก้เกมได้ดีกว่าไฟต์แรกครับ และคิดว่าไม่ได้กินผมง่ายๆเหมือนตอนแรกแล้ว นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้พูดถึงซุปเปอร์เล็กและชกในรุ่นแบนตัมเวท โดยนาบิลกล่าวว่าพี่ซุปเปอร์เล็กชกมวยฉลาดมาก พี่เขาเก่ง แก้เกมเก่งมากๆ นี่คือจุดแข็งของพี่เขาจริงๆ พี่เขาเก่งจริงๆ ไม่เคยแพ้น็อกใคร ก็สุดยอด การมาเจอกันในรุ่นแบนตัมเวทจะแตกต่างจากตอนที่ชกรุ่นฟลายเวทอย่างแน่นอน ผมคิดว่าการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาของรุ่นแบนตัมเวทมันเป็นข้อดี เรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น มีพละกำลังมากขึ้น และแข็งแรงมากขึ้น แน่นอนว่าพี่เขาต้องแข็งแรงมากขึ้น และแน่นอนด้วยสำหรับผม ผมก็ต้องแข็งแรงมากขึ้นเหมือนกันสำหรับเป้าหมายใหญ่ในการขึ้นสังเวียนครั้งนี้ โดยนาบิลกล่าวว่าเอาจริงๆไฟต์นี้ผมแทบไม่ได้คิดถึงแชมป์โลก เป้าหมายของผมคือชนะพี่ซุปเปอร์เล็ก ผมอยากชนะพี่ซุปเปอร์เล็กเพราะว่าผมเคยแพ้ ผมแค่อยากล้างตาครับ แต่ว่าพี่เขาดันเป็นแชมป์ด้วย ถ้าผมชนะขึ้นมาก็ได้2ต่อเลย เป็นผลดีกับผม ถือว่าโชคดีไป ผมตั้งใจจะสู้สุดใจ เพื่อที่จะรับชัยชนะแน่นอนครับ ซึ่งหลังจากที่คลิปการให้สัมภาษณ์ของนาบิลปรากฏในโลกโซเชียล ก็มีแฟนมวยและเหล่าบรรดา FC เข้ามากดไลค์กดแชร์พร้อมกับแสดงความคิดเห็นต่อศึกรีแมตช์ระหว่างซุปเปอร์เล็กและนาบิลเป็นจำนวนมากอีกด้วย